คำถามคือตัวคุณเองตัวเราเองเนี่ยควรจะสอนออนไลน์ไหม คือถ้าในความเห็นผมนะ ทุกคนมีสิ่งที่จะเล่า ทุกคนมีคุณค่าที่จะบอกคนอื่น และมีใครบางคนอยากฟังครับนะครับ เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมพิสูจน์ให้เห็นเลยครับ ว่าจริงๆเรื่องการสอนออนไลน์เนี่ยเหมาะกับทุกคนจริงๆ เดี๋ยวผมเอาคอร์สบางคอร์สมาให้ดูนะครับ ซึ่งคอร์สบางคอร์สที่ผมจะเอามาดูเนี่ย ตอนแรกนี่ผมก็ไม่คิดนะครับ ว่ามันเป็นคอร์สออนไลน์ได้ด้วย ผมไม่เคยสนใจเลยนะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะขายได้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะ แล้วก็ทันทีที่ผมให้ดูเสร็จนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมครับ ลองนึกดูนะครับว่าคุณผู้ชมได้ไอเดียที่จะสอนเรื่องอะไรกันบ้าง เอามาดูคอร์สแรกที่ผมเอามาให้ดูครับนะอันแรกครับ ลองอ่านชื่อหนังสือนะครับ โทษทีไม่ใช่ชื่อหนังสือชื่อคอร์สนะครับ คอร์สก็คือ Thai Cooking Class นะครับ กับเชฟเก๋นะครับนะคือผมมีโอกาสได้เข้าไปดูตัวอย่างของเชฟเก๋แล้วล่ะ ต้องเรียนตรงๆว่าการถ่ายทำเนี่ยมันธรรมดามาก คือเขามีกล้องวิดีโอตัวหนึ่งให้อีกคนหนึ่งถ่าย ถ่ายก่อนที่เขาผัดผัดอะไรอยู่ในกระทะนี่แหละนะครับ แล้วก็อาหารไทยที่เชฟเก๋ทำเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรที่มันยากมากนะครับ ก็เป็นผัดบ้างเป็นแกงบ้างประมาณประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะคำถามที่น่าสนใจคือแล้วเชฟเก๋เนี่ยทำคอร์สอย่างเงี้ยขายไปสักเท่าไหร่แล้ว เอามาดูตัวเลขดีกว่าครับ ตัวเลขก็เล็กสักนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดพอมองเห็นเนี่ยจะเห็นนะครับว่าขายไปแล้ว หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ชุดครับ ราคาคอร์สนี่หกร้อยนะครับ มาคูณกันเล่นๆดีไหมครับว่าเชฟเก๋เนี่ยนะครับทำเงินไปเท่าไหร่ คือ หนึ่งพันแปดร้อย มันยากหน่อยเอา สองพัน แล้วกันเนาะนะครับ สองพัน คอร์สหกร้อย เติมศูนย์สองตัว สองพัน เป็น สองหมื่น แล้วก็ สองแสน เป็น สองแสน แล้วนะครับ เอาหกคูณเข้าไปเป็นล้านสองครับ เฉพาะคอร์สนี้คอร์สเดียวเนี่ยเชฟเก๋แกทำเงินเป็นล้านสองแล้วนะครับ คราวนี้สิ่งที่น่าสนใจคือเชฟเก๋นี่แกไม่ได้สอนคอร์สเดียวนะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ยแกสอน สี่ห้า คอร์ส คุณผู้ชมลองนึกภาพดู ถ้าเกิดไอ้ สี่ห้า คอร์สเนี่ยมันขอมันสอนอ่าเรียกว่ายังไง ขายได้คอร์สละล้านสองเนี่ยแก make money ไป หก ล้านบาทเรียบร้อยแล้วนะครับ จากเรื่องการทำอาหารไทยง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นครับตอนนี้ครับ ถ้าเกิดใครเริ่มมีไอเดีย ว่าฉันก็สอนได้ไอ้เรื่องคอร์สออนไลน์เนี่ย เรื่องอย่างนี้เนี่ยมันก็น่าจะขายได้เหมือนกันนะ ช่วยเขียนในคอมเมนต์มาสักนิดหนึ่งนะครับ ดูสิครับว่าเพื่อนๆแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านครับ ตอนนี้เรามีไอเดียอะไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการสอนออนไลน์นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะเปิดต่อนะครับ มีคอร์สที่เดี๋ยวผมจะให้ดูสนุกสนุกอีกหลายคอร์สเลยนะ ระหว่างนี้ใครนึกอะไรออกก็ช่วยเขียนหน่อยนะครับ ว่าเรามีไอเดียที่จะทำคอร์สออนไลน์อะไรบ้างเอาเขียนมาเลยนะครับ อ้าวต่อมาครับ คอร์สต่อมาที่ผมจะให้ดูครับ คอร์สนี้เขาเรียกอย่างนี้ Sit less move more แปลว่านั่งให้น้อยลง ขยับร่างกายให้เยอะขึ้นหน่อย มีสร้อยด้วย สร้อยเขาบอกว่าเป็นการออกกำลังกายนะครับสำหรับคนที่นั่งทำงานติดโต๊ะติดเก้าอี้ทำงานเป็นประจำนะคอร์สก็จะพูดถึงเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นครับคอร์สนี้ครับเหมาะกับใครบ้างพอเดาได้ไหมครับ หนุ่มๆสาวๆทำงานออฟฟิศที่ต้องนั่งอยู่ตลอดเวลา ผมว่าคอร์สนี้โดนใจแน่ เพราะคนเหล่านี้เนี่ยนั่งไปก็ปวดคอปวดบ่าปวดไหล่นะครับ คอร์สอย่างนี้ก็จะช่วยเขาได้ดีมากนะครับ เอาละครับมาดูกันต่อครับ คอร์สนี้ขายไปเท่าไหร่แล้ว ขายไป หนึ่งพันสี่ร้อย คนแล้วนะครับ ก็น้อยกว่า Thai Cooking Class ของเชฟเก๋แค่นิดเดียวเท่านั้นเอง พอเห็นภาพไหมครับ ลักษณะนี้ก็ทำเป็นคอร์สออนไลน์ได้ด้วยเหมือนกันนะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นครับใครบ้างครับที่เริ่มมีไอเดียการทำคอร์สออนไลน์ เอ้าเขียนมาบอกกันหน่อย คุณอยากสอนอะไร คุณคิดว่าสอนอะไรแล้วน่าจะ work น่าจะใช้ได้ เอาเขียนมาบอกกันนะครับ เอาดูกันต่อมาครับ คอร์สต่อมาเนี่ยฮาที่สุดสำหรับผมนะ คือตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีคอร์สอย่างนี้แล้วมันจะขายได้นะ คอร์สนี้เขามีชื่อว่า สามขั้นตอนง่ายๆ ในการทำความสะอาดตู้เสื้อผ้าของคุณ และเผยความเป็นตัวคุณเอง อันนี้ชื่อคอร์สนะครับ <laughs> นะคือถ้าเอาง่ายๆก็สอนเก็บสอนกวาดนี่แหละ ประมาณประมาณอย่างนั้นนะครับนะครับ สอนเก็บสอนกวาดตู้เสื้อผ้า แล้วก็จัดเรียงอะไรที่มันใช้ได้อะไรใช้ไม่ได้ ผมก็ไปดูโปรโมวิดีโอมานิดนึงเหมือนกัน ก็สอนประมาณอย่างนี้ คุณผู้ชมคิดว่าสอนขำๆอย่างนี้เนี่ยทำรายได้สักเท่าไหร่ ขายไปแล้วกี่ชุด มาดูตัวเลขกันครับ ตัวเลขสำหรับคอร์สนี้คอร์สจัดตู้เสื้อผ้าเนี่ยขายไปแล้ว แปดร้อยสิบแปด คนนะครับ แปดร้อยสิบแปด คนราคาคอร์สละหกร้อย คูณ สามสิบห้า บาทต่อเหรียญเข้าไปเริ่มไม่ขำนะครับ มันน่าจะสักเท่าไหร่ล่ะ เอา แปดร้อย แปดพัน ใส่ศูนย์สองตัวก่อนเนาะ แปดร้อย เป็น แปดพัน แล้วก็ แปดหมื่น แปดหมื่น คูณ หก สี่หมื่นแปด สี่หมื่นแปด นี่ครึ่งแสนเข้าไปแล้วนะครับ ก็เริ่มไม่ค่อยขำนะครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นครับเรื่องของการสอนออนไลน์ผมเชื่อว่าใครก็สอนได้นะครับ เอามีคอมเมนต์กันมานะครับ มีสอนพับกระดาษ พับกระดาษก็น่าสนใจ ถ้าเราสอนพับกระดาษแล้วเติม benefit เข้าไป ยกตัวอย่างเช่น พับกระดาษเพิ่มสมาธิ วิธีง่ายๆนะครับ พัฒนาสมาธิลูก และก็สร้างกิจกรรมในครอบครัวร่วมกันนะ สมมติอย่างนี้นะ ผมว่าก็น่าสนใจเหมือนกันนะ ตอนนี้ผมอาจจะนะครับ พูดได้ไม่หมด แต่ผมก็ยังอยากเล่าต่อนะครับ จากคอมเมนต์ที่เพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามานะครับ สอนการทำสินค้าไทย ผมว่าไอ้นี่ก็น่าสนใจนะ สมมุติสอนทำเรื่องบางเรื่องที่เป็นงานประดิษฐ์ไทยๆ ผมว่าอันนี้ฝรั่งก็อยากทำเป็นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้เท่าที่อยู่ดูในเว็บไซต์ต่างประเทศใน Udemy ก็ไม่มีนะครับ แปลว่าหนทางนี้เปิดโล่งเลยนะครับนะ